ร้อยสร้อยให้ลูกค้าอยู่นะคะ อันนี้เป็นลูกปัดแล้วก็มีหิน อันนี้เป็นแบบยังดิบๆอยู่ยังไม่ได้ร้อยให้ลูกค้า ตอนนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะ คือเป็นอะไรที่เราดีไซน์กันเอง ในตู้ก็จะเป็นลูกปัดที่ทำเรือนแล้วบ้างนะคะ แล้วก็เป็นหิน จากที่ต่างๆ ก็ผสมผสานนะคะ ที่ร้านนี่จะของโชว์เยอะนะคะ คนให้มานะคะ บางทีลูกค้านึกว่าเป็นของขาย ก็ขอประทานอภัยตรงนี้ด้วยนะคะว่าชิ้นไหนเป็นของขายชิ้นไหนของโชว์ค่ะ
ตอนแรกอะเดินเข้ามาเพราะว่ามีความชอบในหินอยู่แล้ว แล้วก็คือเดินเข้ามาแล้วก็เอ๊ะเห็นสร้อยเขาเยอะสร้อยลูกปัดทวาราวดีอะค่ะคือเส้นเนี้ยตอนแรกเนี่ยดูตั้งแต่ครั้งแรกที่มาถึงที่ร้านนี้แต่ราคาค่อนข้างสูง อยากได้แล้วก็คือจับแล้วก็รู้สึก ถึงพลังบางอย่างคือเหมือนกับว่าพิเศษสำหรับเราอะค่ะคือมาทุกครั้งที่ร้านทุกครั้งก็จะต้องจับสร้อยเส้นนี้ จนปีนึงผ่านไปเขาก็ยังรอเราอยู่ที่ก็สงสัยอันเนี้ยของเราก็ ซื้อเขากลับบ้านนะคะ
น้องสาวอะค่ะเขาก็มาที่ร้านนี้เพราะว่ามาลอยลูกปัดนะคะแล้วก็มานั่งรอ แล้วก็นั่งอยู่ที่หน้าตู้ลูกปัดแต่เรามีความรู้สึกว่ามีลูกปัดอยู่แถวหน้าเนี่ยค่ะคือสวยมากๆ แล้วก็ดูเก่าๆรู้สึกดึงดูดมีความรู้สึกว่าอยากจะได้ ก็เลยบอกว่าให้พี่เขาช่วยร้อยออกมาให้หน่อยเป็นลูกปัดบ้านเชียงอะค่ะซึ่งเก่าเป็นพันๆปีอะค่ะพอใส่แล้วเรามีความรู้สึกว่ามันสดชื่น สดใสแล้วก็มีชีวิตชีวา พี่เขาก็จะบอกอย่างนี้ทุกครั้งถ้าลูกปัดเป็นของเรา เขาก็จะดึงดูดเราไปหาเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดินผ่านไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้ออะไร แต่ว่ารู้สึกว่าอยากจะเข้ามา แล้วก็เข้ามาเลย แล้วเห็นปุ๊บก็เลยได้ อันนี้เป็นอันแรกรู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกว่าสดชื่น รู้สึกมีชีวิตชีวาค่ะจำได้ว่าครั้งแรกที่ใส่คือ กลัว แต่พอใส่แล้วไม่มีอะไร แล้วก็รู้สึกว่า อาจจะเคยเป็นของเรามาก่อน ก็เขาก็กลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ได้เจอเขา
โอ้ย
พี่ตุ๊กได้เห็นแล้วมีเลือกไว้บ้างไหมฮะ
พรุ่งนี้ไปเลยค่ะพรุ่งนี้พุ่งไปด่วนเลยค่ะ
อันนี้ของคุณตุ๊ก
คือ
นั่นอัมพันทอง
เหรอฮะ
เป็นทวาราวดี1 ใน 19 ชนิดกันผัวมีชู้ฟังดี
นี่เราก็ร้อยได้ โอ้โห
อะไรนะฮะอะไรนะฮะ
ๆกันผัวมีชู้
กันผัวมีชู้
กันเป็นนิ้ว
นิ้วด้วยเหรอฮะ
หนึ่ง
หมายความว่าไงเราต้องพกติดตัวเหรอคะ
เราต้องพกติดตัวมันบอบบางมากนะคะที่รัก
ใส่ไปในกระเป๋าหรืออะไรเงี้ย
ใช่คนนี้ของคุณพอล
ทำไมล่ะฮะทำไมต่างกันอันนี้
อันนี้เป็นลูกปัดฮอลแลนด์ แต่โด่งดังมากในอินโดนีเซีย
ครับ
เพราะว่าเขาไปขอเจ้าสาวพ่อไปขอเจ้าสาวลูกไป
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
เอากี่เม็ด
แล้วแต่ศรัทธาครับ
เม็ดเดียวก่อนนะคะ
มันมีไหมหินที่เกี่ยวกับสุขภาพ
อันนี้เป็นลูกปัดสุขภาพ
เหรอ
ค่ะ
คืออายุยืนนะคะแล้วก็อันนี้ชีวิตให้ผ่องใสอัมพันธ์ก็ถือว่าให้คุณมีชีวิตที่ผ่องใสร่ำรวยอันสี
อืม
น้ำเงินเป็นน้ำเงินกษัตริย์แต่สีฟ้าเนี่ยทำให้ร่ำรวยมีเงินทองเยอะๆ
อืม
เขาบอกว่าหินนี่เสริมดวงได้เหมือนกัน ปีนี้ชงกับปีนั้นปีนั้นไม่ดีอย่างปีฉลูอย่างเงี้ย
อ่า
จะต้องเสริมดวงกันยังไงดี ต้องหินสีไหน
เขาบอกว่าต้องเป็นโอพอล
ครับ มันคืออะไรฮะมันคือหยกมันคือ
มันคือหินค่ะ
หินเนี่ยนะฮะ
โอพอลคือหินที่คนชอบนิยมว่ามาจาก
อ๋อ
ออสเตรเลียอันนี้พี่เอาโอพอลที่คนไม่ค่อยเห็นมาให้ดูอันนี้ก็ไม่สุด
ทุกอันเนี่ยเหรอฮะคือโอปอหมด
ใช่ค่ะ
ใครชงกับปีนี้ ถ้าใส่อันนี้ก็จะช่วยให้ดีขึ้นได้
เขาว่ากันว่าเขาเชื่อกัน
เขาบอกว่าหินสีลูกปัดนี่ทำนายอนาคตได้ด้วยเหรอคะ
หลายคนเขาก็เอาไปเป็นเครื่องประกอบการทำนายนะคะหมายความว่าอย่างคริสตัลคล้ายๆอย่างนี้นะคะแต่นี้
ยังไง
นะคะ
อืมครับ
ค่ะ
คือถ้ายิ่งใสก็คือจะให้เราแบบว่ามีสมาธิสูง นะคะประมาณว่าถ้าเป็นลักษณะของคริสตัลเนี่ยเราจะทำให้เหมือนกับเรารวบรวมสมาธิแล้วสามารถจะทำนายได้ดีเพราะเขาเรียกว่าเป็นแก้วสารพัดนึก
อืม คุณนุตาคิดว่าตัวเองได้รับอะไรจากการ ที่รักและชอบแล้วก็ศึกษาพวกหินแล้วก็ลูกปัดเหล่านี้
ได้รับความสุขใจ ได้รับความอิ่มเอมในชีวิต
อืม
มันเหมือนโอเอซิส มันเหมือนเราอยู่กลางทะเลทราย
อืม อืม
เนาะ
บ่อน้ำกลางทะเลทราย
แล้ว เรามีบ่อน้ำเป็นของตนเองอยู่ตลอดเวลา
อืม
มันเหมือนอย่างนั้นเลยว่า
อืม
ไม่ว่าชีวิตเราจะวันนี้ไปเจออะไรมาเรามาเห็นเขาอยู่บนตัวเราอะไรเงี้ยมันเท่ากับเป็นเพื่อนเราอยู่ตลอดเวลาเหมือนเป็นเพื่อนของเราเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเรา
อืม อืม
เป็นความสุขทางใจนะคะและซึ่งบอกว่าคุณนุตาบอกว่าคุ้มค่ากับการทุ่มเทสะสมมานานนับ10
อืม
ปี
เราต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ศึกษาหรือว่าเก่งเรื่องของพวกหินและก็ลูกปัดเท่านั้นนะฮะแต่ว่าเธอยังทุ่มเทด้านการเรียนด้วยนะฮะจนเป็นคนไทยคนแรกและเป็น1 ใน 5ของโลก